ลูกที่หนึ่งครับพัฒภูมินทร์ครับจากจังหวัดอยุธยา ลูกที่สองครับเทพวัชรวิทย์ครับปทุมธานี เพชรมงคลสอสิงห์สวัยครับพิษณุโลกปิดท้ายด้วยแม่ศรีพัฒนาพรครับอุบลราชธานีครับในเที่ยวที่สองครับ
ครับ กำลังตรวจคุณสมบัตินะครับในเที่ยวแรกนั้น ทางด้าน เทพวัชรวิทย์นะครับกอดสามแต้มไว้ในมือแล้ว
ครับชนะเที่ยวนี้หกแต้มนะครับเคลื่อนไปยืนรอเลยครับถ้าได้หกแต้มนะครับ
<laughs>
ทำได้หรือเปล่าครับ
แม่ศรีพัฒนาพรนั้นมาเป็นอันดับที่สองครับอันดับที่สามนั่นก็คือเพชรมงคลสอสิงห์สวัย พัดภูมินนั้นมาในอันดับที่สี่ครับมีหนึ่งแต้ม มาดูครับเที่ยวสลับสายน้ำครับจะเป็นอย่างไรนะครับนะ ในการปกติของกติกานะครับเราจะต้องมีการสลับสนามสลับสายน้ำถึงสามเที่ยวแต่ว่าถ้าทางด้านสามสิบใบพายเนี่ยแต่ละกลุ่มจะมีสี่ลำจะต้อง สับใบพายสลับสายน้ำถึงสี่เที่ยวแต่คณะกรรมการเห็นว่า ตัดออกไปสองเที่ยวโดยให้เหลือแค่สองเที่ยวและใช้วิธีการจับเวลาเอานะครับ
ครับผลการตัดสินครับประเภทยาวใหญ่ครับที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับเที่ยวนั้นครับ ที่หนึ่งครับสอนไพวาดที่สองศรีทตึกที่สามขุนทัพนะครับ
พันธ์ก็จึงบอกว่าเปิดโอกาสให้พายได้หลายๆเที่ยวไหนๆก็มาแล้วนะครับถ้าเป็นกีฬาในระดับสากลซีเกมเอเชียนเกมและโอลิมปิกนะครับเนาะ
ครับ เอาละครับในเที่ยวสลับสายน้ำหรือว่าสลับ ในประเภทเรือสามสิบฝีพาย
โล
ในกลุ่ม ในเที่ยวที่สองนะฮะ
ครับเที่ยวกลับสายน้ำครับ จับฉลากเข้าลู่นะครับ ก็นะครับสาย เอ ครับประเภทสามสิบใบพายครับพัฒนภูมินทร์รุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองเทพวัชราวิทย์รุ่นที่สามเพชรมงคลสอสวัยรุ่นที่สี่แม่ศรีพัฒนาพรครับพัฒนาพรครับ ก็เข้าเทียบทุนเลยครับ ครับชนะก็สี่แต้มสามแต้มสองแต้มและหนึ่งแต้มนะครับสี่ลำนะครับ
ครับผม ในเที่ยวสลับสายน้ำครับตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเข้าไปสู่จุดปล่อยแล้วนะครับหนึ่งลำนะครับ อีกสามลำนี่กำลังตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ
ครับถ้าเป็นไปได้ครับนำบัตรประชาชนครับของคอทุกคนนะครับทุกลำนะครับเพื่อความรวดเร็วครับได้ดูการตรวจสมบัตินะครับ เก็บไว้ทุกคนนะครับที่พกไปนะครับที่ตรวจเมื่อวานนี้นะครับต้องพกติดตัวไปด้วยแขวนคอไว้เลยครับ ครับเสื้อสวยครับมาสวยจริงๆครับ สอนไพวาดนะครับ ครับดูเที่ยวนี้ครับกำลังเข้าเทียบทุ่นครับทั้งสี่ลำครับยังไม่พร้อมนะครับสักแป๊บหนึ่งครับ ครับพัทรภูมินทร์ครับลูกที่สี่ครับลูกหนึ่งครับลูกหนึ่งลูกในครับ เทวชรวิทย์ลูกที่สองลูกที่สามครับเพชรมงคลลูกที่สี่แม่ศรีพัทราพรครับและเที่ยวต่อไปครับประเภทสามสิบใบพายสายบีลูกที่หนึ่งแม่แม่ย่าจันมีจักรนารายณ์สุวรรณหงษ์และอัครมงคลครับก็เตรียมตัวให้พร้อมครับ มาแล้วครับสอนไพวาดมาถามไซส์เสื้อแล้ว มา วิชาญครับเจ้าของเสื้อครับเจ้าของเสื้อมาถามโฆษกว่าใส่เสื้อไซส์อะไรครับแย่งไปแล้วครับ <laughs> เพราะเสื้อสวยครับเสื้อสวยมากครับ ครับเหลืออีกหนึ่งลำครับจะเข้าเทียบทุ่นแล้วครับ ครับประเภทยาวเล็กเที่ยวที่สอง นะครับ
ไปไปหรือยังฮะ
เก็บคะแนนครับเข้าครบแล้วครับทั้งสี่รุ่นนะครับสี่ลำครับสี่ลำเลยนะครับรุ่นหนึ่งครับรุ่นหนึ่งพัฒนภูมินทร์รุ่นสองเทพอัชรวิทย์รุ่นสามเพชรมงคลรุ่นที่สี่แม่ศรีพัฒนาพรนะครับ
ก็ดูครับเที่ยวที่สองครับเป็นการ คัดเลือกครับเก็บคะแนน
ครับเก็บคะแนนเที่ยวที่สอง ประเภทยาวเล็ก นิ่ง ครับ ออก มาแล้วครับออกมาแล้วเที่ยวนี้ครับมาดูครับประเภทเที่ยวกับสายน้ำครับเที่ยวที่สองครับประเภทยาวเล็กสามสิบใบพายครับ ลูกแรกครับพัทรภูมินทร์ลูกที่สองครับเทพวัชรวิทย์ลูกที่สามเพชรมงคลลูกที่สี่แม่ศรีธนาพรครับเอาละครับต่างคนก็ต่างพายต่างคนต่างเปิดดูไม่ออกบอกได้ว่าเจ้านี้ครับใครนำครับเทพวัชรวิทย์อยู่ร่องน้ำที่สองนำมาครับนำได้นำไปนำได้ตลอดหรือไม่ต่างคนต่างพายต่างคนต่างมีแต้มใครจะเป็นสี่แต้มสามแต้มและสองแต้มดูครับดูเองครับ
เรียกว่ามาในเที่ยวนี้ครับต่างคนต่างใส่กันขึ้นมาดูที่ว่าสี่ลำสี่ลูกหรือว่าสลับกับสายลูกหรือว่าในเที่ยวนี้จะเป็นยังไงใครเก็บคะแนนสี่ สาม สอง หนึ่งในเที่ยวที่แล้วตัวมันเมื่อกี้แต่มาดูเที่ยวนี้นั้นใครจะคว้าลอยลำลอยคอรอคอยไปรอชิงชนะเลิศแบบว่าใสๆได้หรือไม่ได้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างล้วงต่างคนต่างซัดต่างคนต่างดึงยาวสาวกระชากดูที่ว่าจะเป็นใครหนอนที่เป็นรูปหล่อเข้าเส้นชัยลอยลำเป็นลำแรกขวาสี่คะแนน
เอาละจ้าต่างคนต่างบี้จับคู่เป็นปลาต้องโกกันมากอดขันระหว่างลูหนึ่งกับลูสองกับลูสามกับลูสี่แล้วต่างคนต่างบี้ขึ้นมาทางด้านพัฒนาภูมินพัฒนาภูมิทางด้านพัฒภูมินพัฒภูมินกับเทพวัชรวิทย์กอดคอกันขึ้นมาขอดึงไปด้วยไว้ขอดึงไปด้วยตอนนี้ทางด้านเทพเทพวัชรวิทย์ไล่เปิดไปผายตีคู่หนีมาออดลอดแอดแลดแล้วครับพี่น้อง
เอาละครับระยะสุดท้ายครับดูไม่ออกยังบอกไม่ได้เขาว่าตีคู่กันมาเสมอกันสมันเกินเลยทีเดียวเชียร์ครับเสื้อสีชมพูก็ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจะพาตัวเองเข้าโซเส้นไม่อาจยอดชัยได้เป็นแน่นอนก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันกับการเลือดเสือสีดำๆลูที่เสอหนึ่งจับพี่น้อง
ครับและเรือก็ไหลเข้าเส้นชัยครับ
ครับตามสายตาครับตามสายตา
ครับ ตามสายตาต้องดูผลการตัดสินเพราะว่ามันสี่รุ่นสี่คู่ครับสี่ลำครับ
มองเห็นชัด มุมเราก็มองเห็นชัด
เรามองเห็นชัดครับแต่ไม่กล้าประกาศนะครับต้องรอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับเข้า เส้นชัยไปแล้วทั้งสี่ลำนะครับ
ก็ดูแล้วดูจากสายตาไม่น่ามีปัญหาสำหรับทางด้านเทพวัชรวิทย์เนาะ
ครับ ครับใครชนะก็ได้สี่แต้มนะครับที่สองก็สามแต้ม ที่สามก็สองแต้มที่สี่ก็หนึ่งแต้มนะครับสองเที่ยวคะแนนรวมกันครับใครเป็นที่หนึ่งก็ไปยืนรอใช่ไหมครับ
ครับสวงทางด้านพัฒภูมินถ้าดูจากสายตาเที่ยวแรกนั้นมีหนึ่งแต้มเที่ยวนี้ถ้ามาเป็นอันดับสองเขาก็จะมี
นะ
บวกไปอีกสามแต้มเป็นสี่แต้ม
ครับ
มีโอกาสได้ลุ้นแต่ว่าอีกสองลำนั้นก็มีแต้มแต่ว่าดูแล้วตามทางด้านเทพวัชรวิทย์ไม่ทัน
ครับตามไม่ทันครับ
ตามไม่ทัน
ตามไม่ทันเป็นว่าเลยเทพวัชรวิทย์ขึ้นไปรอชิงชนะเลิศ
ก็ไปรอ ใช่เทพวัชรวิทย์ก็ไปจิบกาแฟโอวัลตินรอในรอบชิงชนะเลิศครับไม่น่ามีปัญหาครับ
โอเค
ส่วนอีกสามลำเดี๋ยวต้องไปวัดกัน นะ
ครับตามกติกานะครับตามกติกาครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวรอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการครับตอนนี้ยังไม่ประกาศนะครับว่าใครชนะนะครับ รอแป๊บนึงครับ